อะไรนะ
บ้านสั่นแผ่นดินไหวอะไร
อ๋อ ย้อนย้อนไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดใช่ป่ะ
ฮะ
ก็อยู่บ้านพี่อยู่บ้านเพิ่งทานข้าวเสร็จแล้วก็นั่งอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเวียนหัว เอ๊ะก็หันไปถามน้องเพราะมีมีเพื่อนมาหาน้องพี่เวียนหัวน้องก็บอกเออน้องก็เวียนหัวเหมือนกันพี่ สักพักพี่ก็ เหลือบตาไปมองโคมไฟในบ้านตัวเองกลางบ้านอย่างนี้เลยไงพี่ก็บอกเฮ้ยน้องแผ่นดินไหวก็เกาะ เกาะเกาะโต๊ะแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วก็นั่งอยู่งั้นอะแบบนานอยู่แต่เราไม่คิดว่า เราเราเราจะเจอแผ่นดินไหว
อืม
ในในในประเทศไทยในบ้านเกิดเราแล้วก็ในช่วงชีวิตของเรา ก็ตกใจอยู่แล้วก็เลย
ถือว่าเป็น ครั้งแรกที่หนัก
ใช่ครั้งแรกเลยเพราะว่าพี่เคยเจอแบบนิดหน่อย
อืม
แต่อันเนี้ย ใช่แต่อันเนี้ยเราเจอแบบว่าเฮ้ยโคมไฟบ้านเราโคมไฟบ้านพี่หนักมากอย่างนี้เลยอ่ะ โชคดีบ้านพี่โครงสร้างเมื่อสามสิบปีที่แล้วแข็งแรงแน่นหนาแน่นอนก็คือตั้งสติ ไม่ออกจากไม่ไม่วิ่งออกจากบ้านตัวเองด้วยนะไม่ได้วิ่งเพราะว่าพี่อยู่ชั้นล่างพี่ไม่อยู่ชั้นสองอะความสั่นสะเทือนมันแค่ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็บอกตัวเองว่าถ้าจะตายก็คือตายละ